อาการทั้งหลายเหล่านี้บ่งชี้ว่าคุณกำลังเป็นโรคกรดไหลย้อน เรอเปรี้ยว ไอเรื้อรัง กล่องเสียงอักเสบ กลืนลำบาก แสบร้อนบริเวณหน้าอก ถ้าคุณรักษาโรคกรดไหลย้อนแล้วไม่ดีขึ้น กรดไหลย้อนสามารถรักษาให้หายขาดได้
กรดไหลย้อนโรคกระเพาะรักษาได้ต้องใช้คำว่ารักษาไม่ใช่บรรเทาอย่างเดียว
ใช่ครับใช่ครับในปริมาณที่นิดเดียวของสารคูคูมินอยด์เนี่ยสามารถดูดซึมไปที่กระเพาะนะครับไปลดอาการอักเสบในแผลในกระเพาะได้
ใช่ไหมอาจารย์ คุณประโยชน์ของมันคือ
ไอ้ตัวนี้ก็คือใช้ในเรื่องของรักษาโรคกรดไหลย้อนและโรคกระเพาะยาโรคกระเพาะทุกวันนี้ในโลกเราเนี่ยนะครับไม่มียาที่รักษาโรคกระเพาะได้จริงไอ้ยาแก้อักเสบต่างๆเราไม่สามารถจะดูดซึมเข้าในกระเพาะอาหารได้แต่ยาตัวนี้นะครับเราทำเป็นขมิ้นชันในอยู่รูปของไมเซลมันจึงสามารถซึมเข้าไปสู่ในกระเพาะอาหารไอ้ตัวนี้คือมันสามารถเป็นลดอาการอักเสบ
ไปเป็นที่ต้นตอเลย
ในแผล ต้นตอเลยไปรักษาแผลอักเสบในกระเพาะทำให้อาการอักเสบลดลงการหลั่งไซโตไคน์ก็ลดลงกรดต่างๆก็จะลดลงนี่คือแก้ต้นเหตุเรากำลังปวดกระทันหันเลยเนี่ยดื่มตัวนี้เข้าไปเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงถึง45นาทีเนี่ยอาการจะหยุดไปทันทีเลยอันนี้พิสูจน์มาเยอะมากเลยครับทุกคนก็ยอมรับหมด
อันนี้มีอย.ด้วย
เรียบร้อยแล้วครับนี้ได้หมดแล้วครับ
ทุกอย่าง อันนี้คือมีวางขายแล้ว
ครับผม